สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ น้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ เจอกันนะครับกับโค้งสุดท้ายนะ อันนี้คือเป็น ปฏิทินนะฮะท่านผู้ชม คือปฏิทินเนี่ยเดือนสิงหาคมนะครับนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเข้านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูไปพร้อมกันเนาะ นะปฏิทินอาจจะเล็กหน่อยนะครับ สาม สอง เจ็ด นะฮะ อ่าดูได้เป็นหลายเลขนะเดี๋ยวผมขอส่องเหมือนกัน สาม นะครับ อ่ะถ้าเราสาม เจ็ด สอง หก นะครับ หก สอง เจ็ดก็คือว่างวดที่แล้วเนี่ยออกอะไรเดี๋ยวเราดูอย่างนี้ก่อน เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ เจ็ด ห้า ศูนย์ แล้วก็สอง สามไหมฮะนะครับถ้าปฏิทินจีนเนี่ยมาแน่ๆสอง สามนะครับ ปฏิทินจีนมาสอง สามนะครับงวดสิบหกสิงหาคมนะฮะ สองห้าหกสี่ทำไม อ่า เดี๋ยวนี้ ปากกานะฮะ หมึกหมดไวจังเพิ่งจะเปลี่ยนเปลี่ยนแป๊บเดียวเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูพร้อมๆกันว่า งวดประจำวันที่เท่าไหร่เอ่ย นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยานะ หนึ่งกันยา สองห้าหกสี่เนี่ยนะครับปฏิทินจีนเนาะ ปฏิทินไทยขอไว้ <laughs> อ่ะเรามาดูเลขปฏิทินนะฮะ ออกอะไรดูไปพร้อมๆกันนะ นี่ครับเดือนกันยาแล้วนะฮะวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง อ่าหนึ่ง เดี๋ยวผมเขียนให้เท่าที่ผมเห็นก่อนนะหนึ่ง สอง เจ็ด สาม เก้านะฮะก็จะมีเท่านี้นะ หนึ่ง สอง เจ็ด สาม เก้านะท่านผู้ชมเห็นเลขอื่นไหม นะฮะ ใช่ครับประมาณนี้เลย หนึ่ง เป็นสองได้เป็นเจ็ดได้นะครับ อ่าเป็นเก้าเป็นสามนะครับก็มันจะออกประมาณเป็นแบบนี้นะฮะหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้างวดที่แล้วเข้านะครับปฏิทินจีนเรามาดูงวดนี้กันนะ สอง เจ็ด สอง สาม สอง เก้านะฮะ เจ็ด สาม เจ็ด เก้าแล้วก็สาม เก้านะครับเอ่อสอง สามตัดออกไปเลยก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหางนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูกันเอานะครับกับเลขปฏิทินจีนนะครับคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนจ้า